สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำแขนเสื้อกลีบดอกบัวกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นกลีบดอกบัวที่ซ้อนกันนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด3กลีบ กลีบด้านในจะสั้น กลีบด้านนอกจะยาวนะคะ ให้เตรียมกดรอยแพทเทิร์นมาตรฐานของแขนเสื้อมาสักแบบหนึ่งนะคะ ให้กดมาทั้งหมด3ชิ้น 1 2 3 ชิ้นที่1กับชิ้นที่2ใช้ความยาวจากหัวแขนวัดลงมาถึงปลายแขน 20 เซนติเมตรนะคะ หรือว่าแล้วแต่ความยาวของแขนแต่ละคนอีกค่ะ ถ้าแขนยาวมากก็ 21 22 ก็ได้ค่ะ เพราะว่าแขนที่ทำสำเร็จแล้ว กลีบดอกบัว กลีบแรกนี้ กลีบดอกบัวที่ยาวออกมาจะเลยศอกออกไปสัก 3-4 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ชิ้นที่3ให้กดรอยออกมาประมาณ 28 ถึง 30 เซนติเมตรนะคะ ขึ้นอยู่กับแขนยาวของแต่ละคนค่ะ จากจุดหัวแขนนะคะ ให้วัดออกทั้งสองด้าน ด้านละ 8 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความยาวจากหัวแขนวัดลงมา 14 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ อีกชิ้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ ก็เขียนว่าชิ้นหลังนะคะ ชิ้นนี้ก็จะโค้งจากมุมนี้นะคะ ต้องไฟกันค่ะ แล้วก็โค้งค่ะ จากมุมด้านฝามือนะคะ โค้งผ่านเส้นที่กำหนดไว้ค่ะ ต่อไปก็เป็นกลีบบัวกลีบที่3นะคะ ก็วัดออกด้านละ 8 เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ ทางด้านฝามือนะคะ ให้ตีเส้นขนานลงมาที่ปลายเสื้อค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ 20 เซนติเมตรที่หัวแขนนะคะ ก็จะเท่ากับ ชิ้นที่1ชิ้นที่2ที่ทำไปแล้วนะคะ เวลามาเข้าใต้ ท้องแขน ในจุดนี้จะต้องเท่ากันนะคะ ก็ตีเส้น ทะแยงมุมมาที่ปลายเสื้อนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะแทรกกระดาษค่ะ ให้ตัดออกมาหมดเลยนะคะ ทั้ง3ชิ้น ตามที่วาดไว้เลยค่ะ ตัดออกมาเลยค่ะ ในส่วนนี้เราไม่ต้องการนะคะ เราตัดแค่ส่วนที่ทะแยงมุมมาแล้วก็ หัวแขน แล้วก็กลีบบัว 2 กลีบ ด้านหน้าและก็ด้านหลัง เมื่อตัดออกมานะคะ ให้เรา ตัดแยกค่ะ ในส่วนนี้ค่ะ ตัดออกมาจนเกือบถึงจุดนี้นะคะ ในส่วนนี้ก็แบ่งครึ่ง ในส่วนนี้ก็แบ่งครึ่ง ทำเหมือนกันค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองชิ้นนะคะ แบ่งครึ่ง ชิ้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งนิดหนึ่ง แล้วให้ตัดนะคะ อย่าให้ขาดออกจากกันที่ปลายเสื้อค่ะ มาดูที่เวลาจัดแทรกกระดาษกันนะคะ เพราะว่าดิฉันแค่ทำโชว์ในผ้าจะได้ดูเส้นได้ง่าย แต่เวลา แทรกกระดาษจะมาดูในกระดาษนะคะ ในส่วนชิ้นที่ใช้แทรกนะคะ อันนี้ชิ้นยาวค่ะ ชิ้นยาวกลางแขน ให้แทรกกระดาษ 3 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ด้านข้าง 1.5 เซนติเมตร แล้วก็ใช้สกอตเทปติดไว้นะคะ แล้วก็ด้านบนก็ให้ตีขึ้น 1 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ ในส่วนของ กลีบด้านในนะคะ กลางแขน ก็ 3 เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ แทรกกระดาษ ข้างๆ 2 ด้านก็ 1.5 เซนติเมตร ทำเหมือนกันทั้ง2ชิ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนกึ่งกลางแขนตีเส้นขึ้น 1 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ แต่งเส้นให้สวยงาม ทำเหมือนกันค่ะ ไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ มาถึงขั้นตอนของการวางผ้า วางผ้าเป็นตรงนะคะ โดยที่ให้ดูจุด หัวแขนนะคะ วางตรงๆเลยค่ะ จะเป็นชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3เป็นกลีบบัวแขนด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ เวลาวางก็วางให้ถูกต้องนะคะ เผื่อเย็บโดยรอบวงแขน1เซนติเมตร ใต้แขนแล้วก็ปลาย แขนเสื้อชิ้นด้านนอกอะค่ะสัก2เซนติเมตรแล้วก็ด้านที่ ยาวยื่นออกมาก็2เซนติเมตรเพราะว่าในส่วนนี้จะพับเย็บค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็ประมาณ 1.5 เซนติเมตรจะพับเย็บเหมือนกันนะคะ จะอยู่ด้านในให้กดรอยออกมานะคะ แล้วก็ทำเครื่องหมายหัวแขนไว้ ชิ้นหน้าชิ้นหลัง ทุกชิ้นเลยค่ะ เพราะว่าจะได้ทำง่ายเวลาจีบหรือว่ารูดค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ในส่วนริมนี้นะคะ ไปเย็บให้รอบ ในส่วนที่3ก็เย็บให้รอบ สักประมาณ1เซนติเมตรนะคะที่เผื่อผ้าไว้ แล้วก็ใช้กลีบบัว ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ มาซ้อนกัน หัวแขนตรงกันค่ะ แล้วนำไปเย็บรูดย่นนะคะ ให้เท่ากับวงแขนเสื้อที่ทำไว้ค่ะ และในส่วนชิ้นที่3จะใช้การจีบนะคะ3จีบที่แทรกกระดาษไว้อะค่ะ ชิ้นที่3จะยาวเป็นกลีบบัวที่ยาวออกมานะคะ แล้วก็ใช้หัวแขนเหมือนกันค่ะ แล้วก็นำไปเย็บนะคะ วางให้จุดตรงกันค่ะ ก็จะเป็นแขนเสื้อกลีบบัว3จีบ ซึ่งจะมีกลีบหนึ่งนะคะที่อยู่ด้านนอกจะยาวออกมาค่ะ เดี๋ยวเย็บแล้วก็ไปเข้าตัวเสื้อนะคะ พอเย็บเสร็จนะคะ ก็ไปเข้ากับตัวเสื้อได้เลยค่ะ ดังที่เห็นจากภาพอะค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ